สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ WURTH นะครับ เป็น Power 5 นะ Multifunction Spray 5 in 1 นะครับ ตัวแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ อยู่ที่ 200 ml นะครับ ก็จะมีตัวหลอดให้ 1 อัน แล้วก็ ฝาสเปรย์เป็นสีดำนะ <coughs> ผมก็ไม่เคยใช้นะ ปกติจะใช้ WD40 กับ โซเน็กนะครับ แต่วันนี้ก็ซื้อตัวนี้มาลองดูนะ <coughs> ตัวหัวสเปรย์เขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แดงๆ ก็ดูกระป๋องกระทัดรัดดีนะครับ หรือมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ไม่รู้ ผมไม่รู้นะ ลองดู <coughs> นะครับ ดูซิว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงนะ คือโซเน็กอะผมว่ากลิ่นมันแรงนะครับ แล้วก็ WD40 มันก็แรงอยู่นะ ใส่แน่นกันนะ โอเค ดังกรึบนะครับ ดังกรึบก็คือแน่น <coughs> ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวลองฉีดดูกลิ่นก่อน โอเค นะ <coughs> กลิ่นก็คล้ายๆพวก WD40 นั่นแหละครับ คล้ายๆกัน นะกลิ่นคล้ายๆกันเลย เดี๋ยวผมลองดูซิว่ามันลื่นยังไง โอ้ลื่นครับ <coughs> มันแห้งไวนะมันแห้งเลยอ่ะแต่ว่ามันยังมีความมันนะ ความมันติดอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นโซแนกเนี่ยมันจะเปียกๆนะครับ เป็นเปียกๆลื่นๆนะ เปียกๆลื่นๆ แต่นี่แห้ง เฮ้ย ถ้าใครไม่ชอบให้มันเลอะเทอะเนี่ยแห้งเลย แห้งงั้นเนี่ย <coughs> แต่มันลื่นอยู่นะ มันลื่นๆ แห้งๆ โอเค แต่ถ้า WD40 นี่กลิ่นแรงกว่าเพื่อนเลยเท่าที่ผมใช้นะ ผมว่าถ้าใครอยากได้แบบ หล่อลื่นแต่ไม่เลอะเทอะนะครับ ไม่เปียกนานนะครับ ตัวนี้โอเคเลย แต่บางอย่างถ้ามันแห้งมันก็ไม่ได้ดีนะครับ คือต้องใช้ให้ถูกงานนะ บางอย่างอย่าง <coughs> เราไม่ต้องการให้มันเลอะเทอะอย่างเช่นเนี่ย วงกบนะครับ พวกบานประตูอะไรต่างๆเนี่ยใช้คลายสนิมนะครับ โซ่เซอร์อะไรอย่างเงี้ย โซ่นี่ต้องไม่มี O-ring นะครับ มี O-ring ใช้ไม่ได้นะครับ โซ่ไม่มี O-ring เนี่ยโอเคครับ ฉีดปุ๊บแห้ง แล้วเวลาโซ่มันวิ่งทำงานเนี่ย มันก็จะไม่มีน้ำยาไปสะบัดนะครับ เพราะมันมีแต่ความมันที่ติดอยู่นะ มันไม่ได้เป็นน้ำตัวนี้ฉีดโซ่ได้นะ โอเคนะ <coughs> สำหรับแบบ ใครใช้รถแม่บ้านที่โซ่ที่ไม่มี O-ring อะนะครับ ก็เนี่ยตัวเนี้ยผมว่าใช้ได้อยู่นะ มันไม่ได้แย่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแห้งเนี่ยดูดิ ปกติถ้าเป็นแบบโซแนกหรือ WD-40 มันจะเปียกๆอะนะครับ ไม่ได้แห้งง่ายขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ฉีดแล้วแห้งแต่ทิ้งความมันไว้นะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เผื่อใครอยากลองเปลี่ยนยี่ห้อใช้งานนะครับ ลองดูนะ